หลังของทั้งคู่นะครับเพชรสุรินทร์นี่มีแพ้เพชรน้ำหนึ่งนุ้ยสี่มุมเมืองแพ้เทพมังกร พักยกทีเฮดนะครับ20พักยกทีเฮดครับ ส่วนยอดฟ้าก็มีชนะเขตตะวันโรงเรียนกีฬาสุพรรณแล้วก็ชนะสมอเงินนออนุวัฒน์ยิมครับ
แหมถือว่าฟอร์มการชกไม่ธรรมดาครับนักชกมุมน้ำเงินครับยอดฟ้า ศิษย์วัดสระแก้วครับ ฟอร์มหลังก็เล่นงานจนลูกศิษย์ของ ทางด้านเสียยะน้องอนุวัฒน์ยิมนี่ไปไม่เป็นเลยพี่อาลี ชนะสมองเงินน้องอนุวัฒน์ยิมมา
เอาละครับยกแรกกำลังจะเริ่มขึ้นแล้วนะครับมวยคู่แรกในช่วงที่2นะครับ รูปร่างช่วงชกเห็นชัดนะ
มวยทางเดียวกันสไตล์เดียวกันครับขวาเจอขวา ยอดฟ้ารุ่นพี่3ปีครับปีนี้อายุ20มุมแดงเพชรสุรินทร์วัยใสวัยทีนครับอายุ17ปี
แต่ว่ารูปร่างช่วงชกนั้นดูได้เปรียบนะครับ เพชรสุรินทร์นะครับรูปร่างนี้ได้สูงได้ลอยกว่าหน่อย ยอดฟ้ารุ่นพี่เดินขยับเข้าหาเลยนะครับเตี้ยสั้นกว่าต้องเบียดต้องลงทุนแล้วครับขยับเข้าไป ดูว่าเป็นมวยที่อาวุธนี่ถือว่าหนักแรงเลยนะครับยอดฟ้าทั้งแข้งทั้งหมัดครับ
นี่แหละครับแนวหน่อยเดียวจริงๆครับพี่อาลีมุมแดง163เซนติเมตรน้ำเงินนี่160ครับแตกต่างแค่3เซนครับ มาแล้วครับ ยกที่1ครับเปิดฉากมา ปักหลักล้อกลางเวทีครับ สัญญาณแบบนี้นี่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ถอยครับ พร้อมใจมาปะทะกันกลางเวทีกระแทกยับไปเพชรสุรินทร์ ยอดฟ้ายังไม่ออกครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับเอาเขี่ยล่างไปก่อน
หมัดหน้าคอยแย่อยู่ตลอดนะครับ เพชรสุรินทร์ยอดฟ้าค่อยๆขยับแต่ก็ยังไม่ออกอาวุธกันเท่าไหร่ดูชั้นดูเชิงกันก่อนนะครับเพียงยกแรกเท่านั้นนะครับ กรรมการต้องเตือนให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันหน่อยนะครับวันนี้ชาวต่างชาตินี่โอ้โหเข้ามาชมกันเยอะด้วยครับ
นี่แหละครับเอาเวซ้ายหน้าเติมมาครับ เพชรสุรินทร์ ลูกศิษย์ของพี่อนันต์เล็กลูกมีนบุรีครับอ้าวถีบขวามาอีก เริ่มจะเติมเกมครับเพชรสุรินทร์รุ่นน้องก็จริงครับแต่วันนี้ไม่เกรงกลัวศักดิ์ศรีนักชกรุ่นพี่ครับ
ยอดฟ้าประเภทชกสนุกกล้าบวกกล้าลงทุนอยู่แล้วนะครับ เดินขยับเข้าหามีแข้งขวาเอาละครับโต้คืนเหมือนกันแล้วครับเพชรสุรินทร์ไม่ยอมไม่กินเปล่าเลยนะครับคู่นี้ดูว่าจะออกอาวุธทันกันด้วยนะครับขยับเข้าไป เตะขวาต่อยขวาแรงก็อยู่กับยอดฟ้าแล้วครับ เพชรสุรินทร์นี่ดูน่าจะได้หลักเหลี่ยมนะครับรูปร่างได้ลอยกว่าหน่อยหมัดหน้าแย่เอาไว้แล้วก็นี่แหละครับขวาตรงกระแทกเข้าไปโอ้เกมการชก พอโดนเตือนให้ชกกันนี่ก็เริ่มออกอาวุธกันไม่หยุดเหมือนกันนะครับแม้ว่าจะเป็นเพียงยกแรกเท่านั้นครับ
นี่การพบกันระหว่างสุรินทร์กับเชียงรายครับ เพชรสุรินทร์นี่รุ่นน้องจากสุรินทร์ครับส่วนยอดฟ้ามาจากเชียงรายมาเก็บตัวที่จังหวัดอ่างทองครับ มาแล้วครับมาว่ากันต่อครับเริ่มจะออกรสชาติเกมการชก ได้ดูเรียนแน่นอนครับมวยคู่นี้
ก็เชื่อว่าตั้งแต่ยกหน้าเป็นต้นไปน่าจะเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วนะครับยกนี้ดูชั้นดูเชิงกันไปก่อนยอดฟ้านี่ประมาทไม่ได้เลยนะครับหนักแรงนะครับเคยผ่านสายตาแฟนมวยกันมาแล้วนะครับโดยเฉพาะลูกเตะขวาต่อยขวาถือว่าเป็นอาวุธเด็ดของยอดฟ้าเลยครับ
นี่แหละครับดูว่าวันนี้จะกล่อมเจ้าเพชรสุรินทร์ได้หรือเปล่าครับ ขยับโอ้ลูกนี้มีทั้งขวา คอยเตะมาแล้วก็คอยถีบไปอีก แหมไม่ใช่งานง่ายครับวันนี้ยอดฟ้าจะเดินเกมแบบไหนครับหมดยกที่1ก่อนครับ
ช่วงที่2นะครับ เพชรสุรินทร์นะครับเจอกับ ยอดฟ้านะครับ เริ่มจะขยับเข้าหาเลยนะครับยอดฟ้านี่ทีมงานในช่วงพักยกก็บอกว่าให้ขยับออกอาวุธเยอะๆนะครับ โดยเฉพาะลูกออกแข้งขวาแล้วก็หมัดขวาเบียดเข้าไปหลักเหลี่ยมเชิงนี่อยู่กับเพชรสุรินทร์แน่นะครับโอ้จังหวะฝีมือมีหมัดหน้านี่คอยแหย่รบกวนเอาไว้ตลอดครับ
ความละลายอยู่ที่เพชรสุรินทร์ครับ คอยขยับคอยโต้ออกมาไม่ให้ยอดฟ้าเดินเกมได้ถนัด แต่ยอดฟ้าเอาแล้วตอนนี้ถือว่า เครื่องนี่ปรับจูนได้ลงตัวครับพยายามเดินเข้าไปหามาแล้วครับยอดฟ้าเก่งหมัดขวารอเลยครับซ้ายคอยตบ ขวายังเติมไม่ได้ครับหมัดขวาเอาทีบทำลายจังหวะไปก่อนมาแล้วครับเกมการเดินจากยอดฟ้าเริ่มจะทำงาน
ดูว่าทรงนี้ถ้ายอดฟ้าเดินช้านี่ก็จะเหนื่อยแล้วครับเพชรสุรินทร์อาวุธมวยจุกจิกกว่ากรรมการเตือนเป็นครั้งที่2แล้วนะครับให้ออกอาวุธกันเยอะๆมาดูนะครับเริ่มจะเร่งเกมหรือเปล่านะครับยกแรกนี่พอโดนเตือนนี่เบียดเลยออกอาวุธกันยกนี้เริ่มจะขยับแล้วนะครับนี่แหละครับแข้งขวา ความเป็นมวยหลักเหลี่ยมนี่อยู่กับเพชรสุรินทร์นะครับโอ้มวยขวาก็จริงแต่ตีนซ้ายหน้านี่โอ้สกัดเอาไว้สวยด้วยครับ
เอาละครับแม่ ปกติมวยขวาก็ว่าชกยากครับมีแข้งซ้ายก็แม่ ความ ลำบากในการเดินเกมของยอดฟ้าวันนี้จะแก้เกมแบบไหนครับ ขยับปุ๊บโดนปั๊บครับแข้งหน้าทักทายมาตลอดมาชิงออกแข้งซ้ายเหมือนกันยอดฟ้านี่ครับเติมไป2ดอกครับได้มา2ไม่ซ้อนๆโอ้ขึ้นมาครับเพชรสุรินทร์ นี่ครับวางแข้งหน้าไปก่อนครับทักทายไปเรื่อยๆ
ดูจะช้ากว่านะครับยอดฟ้าแต่ลูกหนักแรงนี่ได้เปรียบแน่นะครับ เพราะว่าเคยผ่านสายตาแฟนมวยกันมาหลายไฟแล้วนะครับสำหรับยอดฟ้ามาดูกันว่าเพชรสุรินทร์หลักเหลี่ยมดีถ้าทรหดโดนต่อโดนจะเป็นอย่างไรนะครับมีลูกถีบทำลายจังหวะเอาไว้เรื่อยนะครับชกในเกมตั้งรับยังไม่รีบไม่ร้อนเลยครับเพชรสุรินทร์
นี่แหละครับไม่ชัวร์ไม่ออกครับเพชรสุรินทร์รอชัวร์ๆแล้วค่อยวางแข้งครับ ยอดฟ้าขยับโยกใส่หน้าไปเอาทิ้งหมัดขวายังไม่เข้าเป้า ต้องเดินเร็วกว่านี้ครับยอดฟ้า ออกช้าออกเรื่อยๆมาเรียงๆนี่เพชรสุรินทร์เห็นหมดครับคอยเก็บตกมาเรื่อยๆ
โดนเจาะยางอีกนะครับเดินช้าเอาขยับเข้าไป เพชรสุรินทร์ก็ขยับนะครับนี่โดยเฉพาะลูกถีบโอ้ดูว่าอาวุธมวยถือว่าหลากหลายนะครับเจาะยางด้วยเอา รุ่นน้องก็จริงนะครับแต่ว่าเวลาออกก็ออกหนักๆยอดฟ้าต้องเบียดต้องขู่รุ่นน้องแล้วนะครับไปช้านี่เริ่มจะได้ใจแล้วครับ
นี่นะครับยอดฟ้าขยับโดนพับนอกอ้าว หวดไปเรื่อยครับเพชรสุรินทร์เป้าหมายอยู่ที่บริเวณพับนอกขาซ้ายครับ ยอดฟ้าจับในได้ล็อกบนสู้ครับเพชรสุรินทร์ล็อกไปล็อกมาไม่มีช่องให้เสียบครับอ้าวกรรมการแยกออกมาก่อน
ขยับเข้าไปโค้งสุดท้ายของยกที่2ยัง พักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกันต่อในยกที่3ครับ ก็จะช้ากว่าเพชรสุรินทร์ครับ เอาละครับเพชรสุรินทร์ วันนี้ก็ไม่ถอยด้วยนะครับยกนี้ก็ออกมาเปิดเกมเจาะยางไปก่อนจะเน้นเจาะยางเป็นพิเศษครับ
นี่แหละครับเปิดฉากมาในยอดฟ้าวางแค่น้ำมันหนึ่งดอกครับ เตะได้ก็มีกำลังใจครับเดินหน้าเลยต่อครับยอดฟ้าอย่ารอนานครับโอกาสยังพอมีจับในเสียบขวามา ล็อกในไล่แขนหาจังหวะเด้งหาจังหวะเสียบครับเอาละครับกรรมการสับมือชกต่อ
ดูจังหวะออกจังหวะทำมาดีกว่าเก๋ากว่าแล้วครับยอดฟ้าต้องอาศัยเกมเบียดเข้าไปเลยครับ เรื่องความเก๋าอยู่ที่เพชรสุรินทร์หรือว่าเพชรประชาต่อเจริญผลเดิมครับ เบียดเข้าไปแล้วเด้งได้เด้งได้เอาตีทั้งซ้ายตีทั้งขวาครับแม่เนี่ยครับ จังหวะยกมาจะตีเข่าขวาครับเห็นขาลอยแกก็ตัดลงไปเลยครับแต่ว่าตัวเองก็ล้มลงไปด้วยนะครับเพชรสุรินทร์นะครับ
เริ่มจะเล่นลูกหนักๆแล้วนะครับมีลำตัวสลับใบหน้านะครับแล้วก็ปั้มในเอามาดูว่าเพชรสุรินทร์ก็อย่ายุบอย่าย่นอย่าแผ่วให้เห็นแล้วกันยอดฟ้านี่5 ยกนี่เดินตลอดอยู่แล้วนะครับชวนทะเลาะไปเรื่อยเบียดเข้าไป ดูวงในจังหวะการจับนี่เพชรสุรินทร์จับได้ดีกว่าด้วยดูการไล่แขนแล้วก็แทงโอ้โหแล้วก็บิดเหลี่ยมแทงเข้าไปอีกดอกตามเข้าไปโอ้โหตรงนี้จะเหนื่อยแล้วนะครับเริ่มจะกระชากได้นะครับเพียงยกที่3นะครับดูว่าจะเล่นเยอะหรือเปล่านะครับเพชรสุรินทร์
โอ้เดี๋ยวต้องเก็บออมพละกำลังด้วยครับ เร่งจนถึงเทียนบอดก็อันตรายเหมือนกันอ้าวเพชรสุรินทร์จับในได้แม่ดูว่ายอดฟ้ายังโต้ไม่ทันครับ การยกการเสียบนี่ยังขาดกันครับยอดฟ้าวันนี้ ต้องหาความเติมเต็มให้ทันครับอ้าวต่อยหมัด 1-2 มาครับยอดฟ้ายังมีลุ้นที่พลังหมัดครับ
แต่ก็ต้องเดินลุยต่อครับยอดฟ้าครับใช้ความขยันครับแลกกับความเก๋าของเพชรสุรินทร์นะครับแต่ตอนนี้แหมดูว่ายังทำอะไรลำบากครับโดนล็อกคอไว้ครับ เดินเข้าไปครับยอดฟ้า โดนถีบไว้ก่อนโดนเจาะล่างมาเอาหมัดพยายามคืนไปครับ เนี่ยวงในพอถึงตัวแกกดหัวกดคอไว้เลยครับเพชรสุรินทร์ครับพยายามชิงความได้เปรียบในการจับแล้วครับอ้าวยอดฟ้าเด้งยอดฟ้าเด้งครับ แทงเข่าซ้ายเข้าไปครับเพชรสุรินทร์เสียบคืน
ดูแล้วใครจะจับได้ดีกว่ากันแล้วนะครับคู่นี้วงในยอดฟ้าจับได้ดีก็เด้งได้ดีเหมือนกันแต่ว่าบางจังหวะนี่เป็นทางเพชรสุรินทร์ที่ล็อกได้ดีกว่าเอาดวลกันเลยแล้วครับวงในนี่แหละครับ ต่างฝ่ายต่างโดนใครจะยุบจะย่นก่อนกันเท่านั้นแหละครับมาถึงตอนนี้
นี่แหละครับแม่ ยอดฟ้าพอเดินจับในได้ก็ดูว่าเกมการชกนี้เริ่มดีขึ้นมาครับอ้าวยอดฟ้าตอนนี้ได้ใจแล้วครับตอนนี้กลายเป็นมวยได้ใจไปแล้วเอาตะวัน1-2มายอดฟ้าเพชรสุรินทร์เสียบซ้ายโอ้ยก่อนจากนี่เสียบท้ายงามๆครับเพชรสุรินทร์ ยังต้องเดินต่อครับกล้องยังยอดฟ้าครับ ท้อแท้ไม่ได้ครับเดินหน้าลุยต่อหมดยกที่3ครับหมดยกที่3พักสักครู่
ยอดฟ้าเบียดเข้าไปมีหมัดนี่ถือว่าเป็นอาวุธเด็ดเตะขวาต่อยขวาแต่ว่าไฟนี้จะไปห่วงปล้ำในนะครับหลักเหลี่ยมก็ดูว่าเป็นรองด้วยนะครับวงในเอาเบียดเข้าไปยังไม่สนแล้วครับยังชวนทะเลาะอยู่ ดูนะครับพอจับในเนี่ยโอ้เพชรสุรินทร์ก็จับแล้วเขาล็อกได้ดีกว่าครับ
ล็อกบนสู้เลยครับเพชรสุรินทร์วันนี้ยอดฟ้ายังไม่ท้อครับ หมัดขวานี่เตรียมทำงาน ขยับขยับมาโอ้ยโดนเขี่ยคณะตรงนี้เสียหลักเสียทรงครับเพชร ยอดฟ้าครับไม่เป็นไรครับเติมหน้าแข้งหน้ามาลุยต่อต่อย1-2มาแล้วครับ ยอดฟ้าพยายามต่อยมาเต็มที่ไปครับอ้าวเชียร์กันหน่อยครับยอดฟ้า
ลุยต่อครับเดินเกมกดดันครับยอดฟ้าครับเดี๋ยวดูเจาะเข้าไม่เข้าเจาะเข้าไม่เข้าอย่ายอมอย่างเดียวหมัดขวาต่อยไม่โดนครับ ท่านรองผู้โดยสารน้ำเงินเฮขึ้นมานะเฮขึ้นมาเฮขึ้นมานะอ้าวเสียบเข้าไปครับยอดฟ้าครับ แหม่หมัดได้ลุ้นเดินเบียดได้ดีเลยครับลุยต่อ
โอ้ ดูว่าเวลายอดฟ้าเดินทำนี่เสียงเชียร์ก็หึ่มเลยนะครับโดยเฉพาะออกหมัดเอาแลบลิ้นแล้วครับแลบลิ้นแล้วครับแบบนี้นะครับเดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆนะครับ
มวยแลบลิ้นอีกแล้วเหรอมวยแลบลิ้นอีกแล้วเหรอ
ยอดฟ้าเบียดเข้าไป โอ้แข้งขวานี่หายไปเลยครับไฟนี้ปกตินี่เตะขวาต่อยขวานี่แรงนะครับจะไปเน้นปั้มในเป็นพิเศษเลยครับดูขยับเข้าไปหมัดไอ้เอา มาดูโอ้เพชรสุรินทร์ก็พยายามจะล็อกเอาไว้ก่อนแล้วครับ
นี่แหละครับวันนี้ยอดฟ้ามาเดินเต็มสูบครับ เพชรสุรินทร์โอ้ยโดนตำตัวอีกแล้วเพชรสุรินทร์อ้าวต่อยหมัด1-2มาเพชรสุรินทร์จุกไม่จุกหล่นไม่หล่นอะไรครับออกอาการย่อครับเพชรสุรินทร์ยอดฟ้าโอ้ตอนนี้กลายเป็นมวยได้ใจไปแล้วครับกล้าต่อยกล้าจิ้มกล้าจ้วงครับ
จิ้มท้องครับจิ้มท้องครับ อ้าว จิ้มท้องครับยอดฟ้า ดิ้นต่อยท้องร้องต่อยปากไหนไหนไม่เอาเอาแต่ท้องอย่างเดียวเอาต่อยท้องยาวโดนเทอีกแล้ว
เอาแล้วครับโดนเข้าไปนี่แหละครับนักมวยนะครับแลบลิ้นนะครับ แลบลิ้นนะครับโอ้โดนลำตัวเข้าไปนี่ลิ้นครับจุกปากแล้วครับเบียดอีกแล้วโอ้ยโดนลำตัวอีกแล้วขยับเข้าไปนี่แหละครับเริ่มจะเล่นเกมเลยนะครับยอดฟ้านี่มีวินาทีทองเหมือนกันเห็นผู้ชกนี่ออกอาการนี่พยายามจะเบียดเลยครับ
เอาละครับมาแล้วครับ ยอดฟ้าเป็นมวยได้ใจครับเดินหน้าลุยต่อเพชรสุรินทร์เตะขวาสูงยอดฟ้าลุยอีกครั้งครับเดินถึงตัว ไปไหนไปด้วยครับยอดฟ้าตอนนี้ ขยับโยกเพชรสุรินทร์เสียบซ้ายเข้ามามาครับมาสู้เข่าในกันต่ออ้าวพี่เสียบน้องก็โต้ครับไม่มีใครยอมใครจริงๆ
ลุยต่อครับยอดฟ้าครับต่อยท้องหน่อยต่อยท้องหน่อยอ้าวเดินเข้าไประวังแข้งด้วยเอาหมัดซ้ายต่อยลำตัวครับ เจอแข้งขวาดักไว้หมัด 1-2 ไปครับเด้งเด้งแล้วอ้าวบิดมาบิดมาบิดเอาจนได้ครับ ช่วงปลายแล้วนะครับยกที่4ครับลุกขึ้นมาครับ พักแป๊บเดียวครับ
เหลือเกินนะครับเอาขยับเข้าไปยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับยอดฟ้า ดูว่าเพชรสุรินทร์ต้องพยายามล็อกเอาไว้ทีมงานนี่บอกว่าให้ล็อกแล้วก็ปล้ำในตีไปเรื่อยวงในเวลาจับนี่จับได้ดีกว่านะครับแล้วก็ตีได้ดีกว่าด้วยโอ้โหแต่ว่าเวลาโดนนี่จะออกอาการแล้วครับ
โอ้โหนี่นะครับมีดีคนละอย่างครับวงในเป็นของเพชรสุรินทร์ แต่จังหวะ 1-2 ต่อยหมัดนี่ยอดฟ้าก็มาดีไม่แพ้กันครับเอาละครับต่อยหมัดมา ขวางในไล่แขนเอาไว้เพชรสุรินทร์เอากระตุกมาเสียบขวาไปอีกมาเอาละครับเริ่มจะเสียบเริ่มจะโต้ได้ครับเพชรสุรินทร์
เนี่ยถ้าจับในได้ดูเหลี่ยมแกได้เปรียบนะครับเพชรสุรินทร์นะครับ อ้าวเสียบมาครับเพชรสุรินทร์ครับ แยกก่อน
อาวุธมวยนะดูได้เปรียบนะครับ เพชรสุรินทร์แต่ว่าโดนลำตัวแล้วจะออกอาการให้เห็นก็มาดูว่าตอนนี้นี่จะเร่งเบียดปล้ำในได้หรือเปล่าโอ้โหวงในก็พยายามจะสู้ด้วยนะครับยอดฟ้าไม่ยอมเกมก็ถือว่ายังเบียดกันเหลือเกินนะครับมาถึงตอนนี้
นี่แหละครับคู่ขี้ใกล้เคียงครับ เพชรสุรินทร์ต่อยหมัดขวาจับในได้ยอดฟ้าชิงเด้งก่อนกระชากมายอดฟ้าเสียบขวามาแล้วครับเข้าสงครามเข่ามาอีกแล้วเพชรสุรินทร์โต้คืนมัดไปมัดมาเสียบมาเสียบไปครับ
โอ้โหสู้กันสนุกเร้าใจเลยนะครับ มาดูกันนะครับโอ้ยหมัดขวาคอยบวกเอาไว้ เพชรสุรินทร์ก็เริ่มจับบวกด้วยแล้วนะครับไม่กลัวแล้วครับเอาแล้วครับทีมงานนี่ดูว่าจะมั่นอกมั่นใจเหมือนกันแต่ว่ายังสั่งเดินตลอดให้ปล้ำในเบียดเข้าไปเพราะอยู่ห่างนี่มีสิทธิ์โดนหมัดได้ครับ
มาแล้วครับเพชรสุรินทร์จับในเสียบซ้ายเข้าไปครับยอดฟ้าเสียบไม่ทันครับได้แต่กันอย่างเดียวอ้าวอยู่ในช่วงกลางยกสุดท้ายก็มีเวลาอีก1 นาทีเศษๆครับเพชรสุรินทร์อ้าวแล้วโดนมัดอีกครั้งหนึ่งยอดฟ้ามัดในสู้เพชรสุรินทร์สับศอก ยอดฟ้าเสียบเอาเสียบเข่าขวามาได้ครับได้คนละอย่างครับ
ตีเข้าไปตีคืนมาครับ ก็พยายามเดินถึงตัวครับ ไม่ให้คู่ต่อสู้ต่อยหมัดครับแล้วตัวเองจะกินที่วงในแหละครับเพชรสุรินทร์ครับ แล้วแหมดูครับแก เดินเข้าไปที่สวมหมวกกันน็อกนั่นเลยครับเตะไว้ก่อนเอาเจอหมัดมาอีกแล้ว
ดูว่ายอดฟ้านี่ออกมาเล่นวงนอกแล้วนะครับรู้นะครับวงในเสียเปรียบเพชรสุรินทร์ก็ไม่สนแล้วครับจะชนอย่างเดียวเบียดเข้าไปโอ้โหเข้าไปนี่มาโดนล็อกแล้วก็แทงได้อีกนะครับเอาแล้วครับเกมการชกถือว่าสนุกเลยครับ
นี่แหละครับอีก30 วินาทีครับ ยอดฟ้าเป็นฝ่ายเดิน เพชรสุรินทร์ตอนนี้แหมพอใจผลงานครับเลาะเล็มข้างเชือกไปก่อน เตะขวามาไม่ได้ครับยอดฟ้าเดินหน้าลุยต่อครับโอกาสยังพอมีแม่ตอนนี้ยอดฟ้าก็บอกว่าที่ผ่านมาก็พอใจผลงานครับตอนนี้ไม่เดินเหมือนกัน
ช่วงปลายยกสุดท้ายครับ ใกล้เข้ามาแล้วล่ะครับ ดูครับ ช่วงปลายๆก็ต่างคนต่าง
โอ้ยใจหายใจความเพียรีโอ้สนุกเหลือเกินครับมวยคู่นี้ครับบีบหัวใจตลอด
เลยนะครับคู่นี้